เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับ Chonny Slowpoke ครับ วันนี้ครับผมจะมาสอนเพื่อนๆรวบรวม Pokedex นะครับ โดยการที่เรานั้นจะใช้เพียงเครื่องเดียวนะครับ โดยและเราจะไม่ใช้ตลับอื่นนะครับ เพื่อเทรดมานะครับ โดยวิธีนี้นะครับเรียกว่าวิธีเทรดโปเกมอนผ่าน จี ที เอส นะครับ เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องมีตัวที่ เจอแล้วอยู่ใน Pokedex ก็ได้นะครับผม อ่ะ วิธีการทำนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราใช้เครื่อง ทรี ดี เอส ของเรานะครับ ต่อเข้ากับอินเทอร์เน็ตนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ไปที่เมนูครับ เลื่อนไปตรงที่ จี ที เอส นะครับผม จากนั้นรอให้อินเทอร์เน็ตนะครับของเรานะครับต่ออ่าทีนี้ครับวิธีการที่เราจะรวบรวม Pokedex อ่าให้ครบนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเจอหน้าโปเกมอนตัวนั้นก่อนนะครับ ให้เราไปที่ Seek ครับ กดเลือกหาโปเกมอนใช่ไหมครับอ่าทีนี้เราไม่อ่าถ้าสมมุติว่ามีตัวไหนที่เรายังไม่เคยเจอใน Pokedex นะครับ แล้วเป็นตัวที่เราอยากได้นะครับ และไม่มีเพื่อน หรือว่าไม่เราไม่มีตลับนะครับ มาเทรดด้วยนะครับผมอ่าอ่าอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเนี่ยคอยคิงของผมไม่มีใน Pokedex นะครับ ผมก็แค่เข้าไปตรงนี้ครับ เลื่อนลงมาล่างสุดครับ เนี่ยครับ กดคำว่า What Pokemon นะครับผม โอเค มันก็จะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ จากนั้นครับใส่โปเกมอนที่เราต้องการหาเข้าไปนะครับผม เช่นในกรณีนี้นะครับ ผมต้องการหาคอยคิงนะครับเดี๋ยวผมก็จะใส่เข้าไปนะครับเป็นมาคีคาร์ฟนะครับ อย่างนี้อ่าแล้วก็ส่วนเพศ เราจะไม่สามารถระบุได้นะครับ จะระบุได้ก็ต่อเมื่ออาจะเป็นเลเวลเท่านั้นนะครับ ก็ค่อนข้างมีข้อจำกัดพอสมควรครับ แต่ถ้าเราหาแค่อาจจะรวบรวมแค่ Pokedex นะครับ ก็เรื่องเพศอะไรนั้นก็ไม่เป็นอุปสรรคของเราอยู่แล้วครับ จากนั้นครับเนี่ยครับมันก็จะมีว่า อ่า เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็ดูเอาครับ อย่างเช่นตัวเนี้ย เราก็มาหาดูครับว่าเขามี อ่า เรามีโปเกมอนอะไรที่เขาต้องการหรือเปล่า อย่างเช่นเคสนี้นะครับ ก็จะเป็น อ่า เขาต้องการคอยคิง เขาจะคอยคิงมาแลกกับคอยคิง ก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน โอเค ก็ ทีนี้เดี๋ยวเรามา เนี่ยครับ ก็ทำการเทรดกับเขาครับ ซึ่งวิธีการนี้นะครับ ทำได้ทุกตัวนะครับ ย้ำว่าทุกตัวจริงๆนะครับ ถ้าสมมุติว่ามีคนเอาโปเกมอนตัวนั้นๆนะครับ ใส่เข้าไปใน จี ที เอส นะครับ มันก็จะปรากฏขึ้นมาครับ เนี่ยครับ แล้วก็ แลกครับ ทำการแลกกับเขาครับ เสร็จสมบูรณ์ครับ แค่นี้ เราก็จะได้ โปเกมอนที่เราไม่รู้จัก หรือว่าโปเกมอนที่เรา ไม่มีใน Pokedex นะครับ มาสะสมนะครับ อ่า ตัวนี้คือตัวที่ เขาเทรดมาให้เมื่อกี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการเมื่อกี้นะครับ เป็นการค้นหาโปเกมอนนะครับ โดยที่เรานะครับจะเป็นฝ่ายไปแลกกับเขานะครับ ทีนี้ครับเราจะเป็นฝ่ายตั้งรับแลกบ้างครับ อ่า ก็ให้เราทำเหมือนเดิมครับ เลื่อนลงมาข้างล่างครับ กด What Pokemon นะครับ จากนั้นก็พิมพ์ชื่อลงไปครับ อ่า อย่างเช่น ถ้าสมมุติว่า เราอยากได้ มิว อ่า มิว มิว เขียนมิวไป ปึ๊บ ปึ๊บ อย่างนี้ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ <laughs> อย่าทำตามนะ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้ครับ เราก็กด deposit อ่า กดเข้าไปครับ อ่า ก็ ตอนนี้เราก็ฝากคอคิงของเราไปแล้วนะครับ ก็หวังว่า จะมีคนใจดีเอามิวมาให้เรา <laughs> ครับ ก็นี่แหละครับ ถ้าสมมุติว่า อ่า มีคนเทรดมาให้แล้วนะครับ มีคนเทรดมิว หรือว่าเทรดตัวที่เราต้องการมาให้แล้วนะครับ มันก็จะ อ่า กลับเข้าไปใน box เราทันทีนะครับผม ยังไงก็ ถ้ามีคำถามอะไรก็ฝากไว้ในข้างใต้โพสต์ได้เลยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ส่วน อตอนต่อไปนั้นอยากทราบเรื่องอะไรหรือว่าอยากรู้ทริคอะไรนั้นก็ ขอให้โพสต์คำถามไว้ข้างใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนสำหรับการติดตามครับ เอาไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ